พาไปดูที่วัดแห่งนี้หน่อยวงจรปิดจับภาพได้ว่ามีสองโจรน่าจะเป็นผัวเมียกันนะครับไปขโมยบันไดอ่ะบันไดสแตนเลสของวัดอ่ะ แล้วเอาขึ้นมอไซค์ขับหนีออกไปอ่ะ เนี่ยฮะ
บันไดยังเอา
แม้กระทั่งบันไดสแตนเลสฮะ
อืม
นี่ขับมอไซค์มาเลยครับนี่ในวัดหนองค้อครับตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาที่ชลบุรี มากันแบบสองคนผัวเมียเนี่ยแหละครับขี่มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินมาในวัดแล้วก็ดูลาดเลาครับเพราะวัดกำลังมีการก่อสร้างอยู่นะฮะหยิบบันไดอลูมิเนียมสูงประมาณสี่เมตรซ้อนท้ายกันออกไปเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาครับช่างที่มาทำงานต่อเติมศาลาการประเรียนของวัดก็เล่าให้ฟังว่ามีคนร้ายมาขโมยไป นะปกติเนี่ยจะพิงอยู่ตรงนั่งร้าน นะแต่ว่าทางวัดเนี่ย ก็เริ่มมีการขยับขยายกันออกมาอย่างเงี้ยก็มาวางตรงนั้นเอามาย้ายมาวางตรงนี้ปรากฏว่า หลังจากนั้นมีคนขโมยไปวัดก็เลยประกาศตามหาแล้วก็ฝากช่องแปดมาด้วยว่า ตามหาโจรให้ทีเพราะตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความนะ
อืม อืม
หวังว่าโจรจะกลับใจเอาบันไดมาคืนครับทางลูกศิษย์วัดก็บอกว่ารู้ละสองคนนั่นคือใคร
อืม
แต่ อยากจะให้เอามาคืนเอง
อืม
อยากให้ตำรวจไปเอามาคืนเลย นะหรือถ้าเอาไปขายร้านรับซื้อของเก่า ร้านรับซื้อของเก่าเอามาคืนวัดด้วย
อืม
นี่เขารู้ตัวแล้วอ่ะ
ค่ะ ใช่
อืม
เออ ทางวัดยังเมตตาอยู่นะ
ยังยังไม่แจ้งความนะ
หรือแค่ยืมโดยไม่บอก ก็เอามาคืนซะ
อืม
เนาะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด